การใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ การใช้งานเพียง 600 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ราคานี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากๆเลย ราคานะคะ น้อยกว่ามือหนึ่งเกือบ 200,000 เลยค่ะ รถคันใหญ่ๆแบบนี้แต่งสวยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเอาใจวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่น 1.9 นะคะ ต้องยกให้เขาเลยค่ะ ISUZU D-MAX นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ ISUZU D-MAX 1.9 Blue Power S ปี 2022 ค่ะ คันนี้นะคะอยากจะบอกว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ การใช้งานเพียง 600 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะเปิดราคานะคะมาที่ 549,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวเอาไปเลยค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ และคันต่อไปค่ะ อยากจะบอกว่าเอาใจสาวก X Series ค่ะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX X Series 1.9 Blue Power ปี 2019 ค่ะ คันนี้ราคาอยากจะบอกว่าเปิดมาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใส่ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ใส่แม็กอย่างลงตัวกับตัวรถมากๆเลยค่ะ หรือถ้าใครชอบสีขาวค่ะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX 1.9 Blue Power S ค่ะ คันนี้ใส่แม็กเวลมาให้เรียบร้อยโหลดเตี้ยมาเรียบร้อยเลยค่ะ คันนี้กับรุ่นปี 2021 ค่ะ ราคาเนี่ยอยากจะบอกว่าน่ารักมากๆเลย ราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ หรือถ้าใครชอบเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยค่ะ ต้องยกให้รุ่นนี้ค่ะ ISUZU Cab 4 นะคะ 1.9 Blue Power รุ่น S เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับรุ่นปี 2021 ค่ะ ราคานี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากๆเลย ราคานะคะ อยากจะบอกว่าน้อยกว่ามือหนึ่งเกือบ 200,000 เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 599,000 เท่านั้นเองค่ะ รถคันใหญ่ๆแบบนี้แต่งสวยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครอยากได้รถ ISUZU สวยๆ แต่งซิ่งมาเรียบร้อยแบบนี้ แต่งสวยโหลดเตี้ยมาให้แบบนี้นะคะ ติดต่อเซลล์อุ้มได้โดยตรงเลยค่ะที่เบอร์ 0956581134 ค่ะ หรือว่าจะทักเข้าไปที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อุ้มขอฝาก ISUZU รุ่น 1.9 ทุกคันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ